สวัสดีค่ะดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรนะคะคุณอยู่กับไทยรัฐดีเบตเวทีภาคเหนือค่ะ
คืออย่างนี้ก่อนครับในประเทศก็จะเจอเกษตรพันธสัญญาใช่ไหมฮะแล้วไอ้เจ้าพรบเกษตรพันธสัญญานี่เราก็ต้องแก้ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนายทุนที่ไปลงทุนเนี่ยพอชาวบ้านเผาตอซังข้าวโพดก็ไม่ต้องรับผิดครับถูกไหมฮะเกษตรกรจะโดนอย่างเดียวแต่นายทุนรอดไอ้เจ้านายทุนหัวใสเนี่ยก็ไปลงทุนที่ประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแล้วก็ซื้อเข้ามาโดยเพราะข้อตกลงอาฟตาภาษีนำเข้า 0% คราวนี้ รัฐบาลก็ต้องกล้าหาญอยู่2เรื่องเรื่องที่1คือกล้าออกพระราชบัญญัติ ฝุ่นควันข้ามพรมแดนคือเอาผิดกันนายทุน2คือต้องออกมาตรฐานกำกับที่จะนำเข้าข้าวโพดถ้าข้าวโพดที่นำเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเผาต้องยุติการนำเข้า
การที่เข้าไปให้พี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ย เพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยนะตรงนี้นะมันเป็นการลดต้นทุนของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขาผลิตอาหารสัตว์ นะครับเพื่อนำมาเลี้ยงไก่ ผมจะไม่พูดว่าใครนะ แล้วส่งออกไก่เป็นหลักและสาเหตุภายในมีสองเรื่อง จากการทำเกษตร แบบธรรมชาติก็คือทำไร่แล้วก็เผา และพวกที่นิสัยไม่ดี คนกลุ่มหนึ่งไม่ได้เกิดจากการทำเกษตรนะครับ เผาล่าสัตว์ คึกคะนองเกิดไฟป่า เพราะฉะนั้นเนี่ย 80% เนี่ยแก้ได้ครับต้องมีเจ้าภาพที่ชัดเจน
ลึกที่สุดของอันแรกคือในทุนถูกไหมคุณหมอ
ถูกคำนิยาม
อย่างที่สองคือคนลอบเผาป่าถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือวันนี้ต้องยอมรับว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นภาคเหนือก็อย่างที่คุณจอมขวัญได้พูดนะครับว่า จากการเผาทีนี้มัน ต้นเหตุที่ก่อให้เกิดการเผา เนื่องจากว่ามีการไปส่งเสริมให้ทำการเกษตรแปลงใหญ่โดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศโดยบริษัทในไทยเนี่ยนะครับจากผลงานวิจัยศึกษาวิจัยของอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่และอาจารย์มหาลัยเกษตรสรุปว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการ เผาเพื่อทำการเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยในสาธารณรัฐประชาชนลาวเนี่ย5 ล้านไร่ ในพม่า2 ล้านไร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ มีการสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจากไทยไปเนี่ยทั้งหมด18 ล้าน US ดอลลาร์หรือ600 กว่าล้านบาท และมีการนำเข้าข้าวโพด เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย14,000 ล้านบาท ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ให้ผู้ที่ไปส่งเสริมรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหา ฝุ่นควันภาคเหนือจะลำบาก ในประเทศเราควบคุมได้นะครับเรามีการขอร้องพี่น้องประชาชนให้ หยุดการเผาอย่างทางเหนือเราเนี่ยถึง30 เมษาพี่น้องก็ร่วมมืออย่างดีนะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่และยังควบคุมไม่ได้ในพื้นที่ ประเทศเราก็คือในเขต ที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานดูแลเพราะอะไรครับเพราะว่าพื้นที่สองแห่งเนี่ย เจ้าหน้าที่มักจะ ใช้กฎหมายมากกว่าใช้หลักรัฐศาสตร์ พี่น้องชาวบ้านเนี่ยที่อยากจะเข้าไปร่วมมือช่วยกันแก้ปัญหานี่ก็ไม่มีโอกาส ฉะนั้นในประเทศในส่วนที่เป็นของพื้นที่ป่าไม้กรมอุทยานต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ผมทราบว่ามันต้องเผา ซึ่งวันนี้เราก็มีการพยายามศึกษาในการนำตอซัง หรือสิ่งที่เหลือจากการทำข้าวโพดเนี่ยเอาลงมาให้ได้เพื่อมาทำเชื้อเพลิงนะทำเป็น wood pellet ก็ทราบว่ามันก็มี
ค่ะ
demand นะเอาไปส่งออกก็ได้เพื่อไปทำเชื้อเพลิง แต่อันนี้มันจะเป็นเรื่องของต้นทุนยังสูงในการขนลงมาเพราะมาจากดอยนะฮะมันก็ลำบากค่าขนส่ง แล้วก็ราคายังถูกอยู่คือ300 บาทต่อไร่ต่อตันนะครับซึ่งมันน้อยมากมันก็ไม่คุ้มค่าอยู่ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ต้องไปผลักดันต่อไป ในเรื่องการเก็บตอซังลงมาจาก พื้นที่การเกษตรเพื่อมาทำเป็นเชื้อเพลิง แต่ปัญหาใหญ่จริงๆผมว่าคือไฟป่า เพราะไฟป่าเนี่ยมีถึง 38.5 ล้านไร่นะครับในภาคเหนือ เมื่อเทียบกับพื้นที่ข้าวโพดเนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่ามาก
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าหัวใจสำคัญคือเราต้องมีการจัดงบประมาณในการดูแลป้องกันไฟป่า ซึ่งวันนี้ผมว่ายังไม่เพียงพอ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย เช่น ผมเคยไปติดตามโครงการใช้โดรนเงี้ยบินตรวจป่า อย่างที่แม่วางเนี่ยเคยมีจุดความร้อนอยู่ 130 กว่าจุดเมื่อปีในปี 63 ที่ไฟป่าเยอะ
ค่ะ
รอบนี้ก็เหลือประมาณ 70 กว่าจุด เพราะเรามีการใช้โดรนบินตรวจ ใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปรีบไปดับไฟให้เร็วขึ้น ก็สามารถลดปัญหาไฟป่าได้ เพราะสุดท้ายคืออยู่ที่งบประมาณ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการป้องกันไฟป่า ก็จะช่วยได้ดีขึ้นนะครับ